สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์นะคะ วันนี้พาชมรถเข้าใหม่ปรับราคาพิเศษนะคะ กับตัวนี้เลย รถเอาใจ ลูกค้า Honda นะคะ พาชม Honda Civic ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ท็อปสุดเลยค่ะ ราคาจำหน่ายออกห้างป้ายแดงตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคาหนึ่งล้านหนึ่งละราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้มาด้วยสีบรอนซ์เลยค่ะ เลขไมล์น้อยๆเลยนะคะ เรียนเชิญลูกค้าค่ะ มาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกไม่อยากซื้อออกห้างป้ายแดงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว เอฟ ซี ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า แทบไม่มีรอยเลยนะคะ รถยนต์เลขไมล์น้อย ริ้วรอยก็น้อยด้วยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเลขไมล์แท้ไหม ทุกคันเลขไมล์แท้ไม่มีกลับกอไม่มีนะคะ รถไม่น้ำท่วมไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า แท้ค่ะ จดปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ ดูภายในกัน รุ่นนี้เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บ ได้นี่นะคะ เป็นสีแดง เดิมๆเลยค่ะคันนี้ มาค่ะ เรามาลองสตาร์ทดู ระบบ Push Start นะคะ ปิดประตู โอเคค่ะ โอ้ เลขไมล์คันนี้นะคะ โห น้อยมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรค่ะ เลขไมล์แท้นะคะ ไม่มีกอไมล์นะคะ หน้าจอขนาด แปด นิ้วแบบทัชสกรีนนะคะ แอร์แบบอัตโนมัติเลยเย็นๆเลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ YouTube Spotify จุกได้หมดค่ะ พวงมาลัยแบบ Multifunction นะคะ มีปุ่มรับสายวางสายตรงนี้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงดูได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ และที่สำคัญก็เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้เลย ภายในเนี่ยคือสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ นี่แค่ล้างขัดสีดูดฝุ่นนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวชมสำเนาเล่มกันหน่อยอ่ะสำเนาเล่ม รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า ตรงตามเล่มนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ เบนซิน ตัวนี้สามารถรองรับน้ำมัน อี แปดห้า อี ยี่สิบ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลอง test นิดนึง กล้องหลังกันหน่อย กล้องแบบมอง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ มีเส้นแบ่งเส้นระยะให้ มั่นใจตอนถอยนะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่หรือยังไม่มั่นใจ เวลาเราจอดรถที่แคบๆเงี้ยค่ะ มีกล้องหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดู เอ็มลองดูก็จะมีเส้นระยะสีให้ว่าอ่าระวังนะคะ อย่างนี้ สีส้ม เส้นแบ่งให้อ่ะ ไปค่ะ เรามาชมด้านหลังกัน ด้านหลังก็เบาะแทบไม่ช้ำเลยนะคะ แทบไม่มีร่องรอยการนั่งเลย แต่เซเอ็มชอบตรงนี้ค่ะ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเหมือนรถยุโรปที่มี แบ่งผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยค่ะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวจริงๆ เหมาะมาก สำหรับรถแบบน้องๆ อยากได้รถสวยๆดีๆสักคัน หรือว่าลูกค้าแบบ เป็นมีรถ ตัว Honda Civic ในใจแล้วอยากออกแล้วไม่อยากออกห้างป้ายแดง โอ้โหรีบจัดเลยนะคะ เลขไมล์ก็ สี่หมื่นหนึ่งพัน ค่ะ ประตูหลังฝั่งขวานะคะ ด้านหลังกัน แล้วก็ตัว อาร์ เอส เขาก็จะมีโลโก้ของเขาเลยโดยเฉพาะนะคะ ตัวท็อป เมื่อกี้มีกล้องหลังแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนี้นะคะ สองจุด กล้องเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูด้านหลังกัน ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ รถเพิ่งเข้ามา ด้านหลังค่อนข้างกว้าง วางกระเป๋าเดินทาง วางถุงก๊อฟแบบเฉียงๆ วางสัมภาระอย่างเงี้ยได้เยอะเลยค่ะ รถจอดอยู่โกดังบางนาค่ะติดกับไบเทคบางนาเรียนเชิญนะคะเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นรบกวนลูกค้ากิ้งกลางหา Sale เอ็มสักประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคะ Sale เอ็มมาแป๊บเดียวค่ะ บางที Sale เอ็มไม่ได้อยู่ที่โกดังที่นี่นะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายด้านนี้ ตัวแม็กของเขาจะเป็นแม็กลมดำนะคะแม็กอลลอย ลมดำ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางคันนี้เป็นของ Bridgestone Turanza ค่ะมาดูสัปดาห์ยางกัน สัปดาห์ที่ สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ยาวๆเลยนะคะ ป้ายภาษี หมด สิ้นปีนี้ยาวๆเลยค่ะธันวา เดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ เปิดห้องเครื่องเราก็เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะเปิดฝากระโปรงเนี่ยค่ะกระโปรงหน้าตรงนี้ได้เลย ขออภัยนะคะกล้องสั่นนิดนึงค่ะ เจมเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะคะ ขออภัยกล้องสั่นแป๊บเดียวค่ะ โอเคค่ะ กลับมาแล้ว โอเคค่ะ ฝากระโปรง ไม่มีรอยน็อตเลยไม่มีรอยน็อตขยับเลยนะคะ ฝาเดิมค่ะ นี่แค่ล้างสปาขัดสีฉวีวรรณ สวยๆเลยค่ะ พร้อมออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องเก็บงานแล้ว มาอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ กับ Honda Civic เอฟ ซี ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ ราคาจำหน่ายวันนี้ให้เลย หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ริ้วรอยข้างหน้านิดเดียวเองนะคะเนี่ยตรงนี้เอง ขัดก็ออกแล้วค่ะเนี่ย แทบไม่ต้องเก็บงานจริงๆนะคะคันนี้สวย เรียนเชิญลูกค้าเลยค่ะ ถูกกว่าราคาออกห้างป้ายแดงโอ้โหเกือบครึ่งเลยค่ะ โมเดลเขานะคะ เอฟ ซี ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า แบบนี้ราคาพิเศษแบบนี้ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซื้อสดเราไม่มีบวกแวตแล้วนะคะ ราคาพิเศษนี้เลย แต่ลูกค้าอยากจะไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าไม่ต้องนำไฟแนนซ์มาเองนะคะ เรามีไฟแนนซ์ที่ทางบริษัทดูแลให้นะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้สำหรับลูกค้าเครดิตดีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีตั้งแต่เลือกผ่อนตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีเลย เข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายหรืออะไรนะคะ เซลเอ็มบอกตรงๆเลยค่ะ ไม่มีแอบแฝงนะคะ เรียนเชิญลูกค้าอยากได้จับจองเป็นเจ้าของมีคันเดียวค่ะ รถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลของเราปล่อยให้กับหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนค่ะ รถครบสัญญาก็จะเข้าที่โกดังนะคะ รถดูแล้วนะคะคันนี้ฝาเดิมหลังเดิม มั่นใจเรื่องเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เลขไมล์แท้นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คที่ศูนย์เขาได้เลยค่ะ เพราะรถเข้าศูนย์เช็คระยะก็ตามรอบของเขาค่ะ เลขไมล์น้อยๆเลขไมล์แท้แบบนี้ ราคาถูกกว่าออกห้างป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดเลยนะคะ ล้างขัดสีฉวีวรรณก็พร้อมส่งมอบแล้วอยากได้สีเดิมแค่ขัดขัดเคลือบ สวยๆแล้วค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้เก็บงานคุยกันได้นะคะ รถจอดอยู่ที่โกดังบางนาติดกับไบเทคบางนาเลยค่ะ มาไม่ถูกนะคะ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code Sale เอ็ม ด้านล่างจะมีจุดสามจุดเขียนว่าเพิ่มเติมลูกค้ากดเข้าไปนะคะ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code กดเข้าไปก็จะเด้งสู่ ไลน์ Sale เอ็ม เลยนะคะ เด้งมานะคะ ไม่ใช่ call center ไม่ใช่มิตรไม่ใช่มิตรนะคะ มิตรภาพนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ หรือว่าไม่สะดวกแอดไลน์ก็มีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย โทรมากริ้งกลางสอบถาม อยากทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมจัดได้เลยนะคะ ย้ำราคาอีกครั้งค่ะกับ Honda Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ตัวนี้ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารอชมนะคะ ว่าจะมีคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กันนะคะ กดสั่นกระดิ่งกันไว้ค่ะ คอมเมนต์กันได้โปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพเราอยู่ในชุมชนคุณภาพนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ